สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนสวัสดีสมุเจ้าดาวด่างนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ มีอาหาร เมนูที่แบบเลิศ รส เผ็ดแซ่บ เห็นตั้งแต่อยู่ในโทรทัศน์อยู่ในโทรศัพท์
เขาไม่ได้จ่าย
มื้อนี้มื้อวันดี คืนดี ก็เลยเอามาลองเบิ่งนี่
เขาไม่ได้จ่ายแม่
เขาก็บ่ได้จ่ายดอก แต่ว่าอยากลองเบิ่งเห็นแต่เขาเจ้ากิน กินทั้งไห้ทั้งกินพู้นเดะ มื้อนี้เตรียมพร้อมไว้แล้ว เตรียมพร้อมไว้แล้ว
เขาบ่ได้จ่ายอีก
อันนี้ก็บ่ได้จ่าย เตรียมพร้อมไว้มันเผ็ด อันนี้ก็บ่ได้จ่ายแต่เตรียมพร้อมไว้แก้เผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้ย มาบัดนี้ ได้แล้ว มันจะว่ามันได้ไป คนบ่เคยกินเนาะเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เด้อ เส้นดำ อันนี้ก่อน กินกับมาม่าบ้านเรานี่ล่ะ เอาออกจากน้ำ เส้นมัน น้ำมันนั่นที่เราอั่นแช่นี่ก็เป็นสีดำไงหมู่เจ้า
สีเนาะ
มันสิเผ็ดสมคำร่ำลือบ่ อ่ะบัดนี้ อันนี้น้ำซอสของเขาเจ้า อุ้ย
สั่งอีกแล้ว
กลิ่นสวดยอด
มองอย่างนี้ค่ะ
บ่กล้าแกะเบิด ย้านมันเผ็ดแรง กลิ่นหอม
สีก็เป็นสีส้ม เดี๋ยวมาชิมก่อน ไม่เปิดแม่ตา
ให้ คนอ้วนกินก่อน เพลงใด ไม่ลงไม่รู้
โอ้
ชิวๆเลยบ่
ซิวไปละ
อืม เผ็ดอยู่เด้ โอ้ my god เผ็ดอยู่ โอ้ฮ้อนคอเลย คำที่สอง ออกดัง โอ้ย เอานมมาเนี่ย อ่ะ อ่ะ โอ้ย
ไก่พูด
เอา ลักจานไปซ้ำ กระยับเข้ามาพี่อา บ่ไหวแล้วเผ็ดแม่พี่น้อง มันก็ว่าบ่เผ็ด
อืม
เอา ไม่ไหวแล้วจ้า ค่อยเป็นคนไม่กินเผ็ดอยู่แล้ว ค่อยเลยอยากซิมเบิ่งเฉยๆ
อืม
เอาอย่ายกไป เนาะ
แสบลิ้นทั้งไต
ยกไปกับเพื่อนก็บ่เห็นแล้วเนาะก็กินเนี่ยหาเขามาเอง อืมหยุด คือว่าบ่เผ็ด
เว้าตอนใด
สิทนได้ฮอดใด บอกแล้วเผ็ดแห้ง มันเผ็ดแบบ เผ็ดแสบ ลงมาหูคอเพีย โอ้ยแต่เก็บเลยสิจิ้มตาแม่ อีนี่มันเป็นลูกที่เว้ายาก
เผ็ดแบบปังปุริเย่มาก แม่มาเผ็ดนม
อันน้ำหยังซั่น มันจืดบ่ อ๋อ คือบ่ไปซื้อซั่น
แล้ววันนี้กินแห้งเผ็ด
ก็อย่ากินติล่ะ
กินนมในตู้เย็นเลย
สรุปแล้วข้อยบ่ได้กินดอก มันกินเบิดแล้ว เหลืออีกอันเนี่ย เอาไว้ให้คุณสาแลง สั่งมาจากในลาซาด้า
เผ็ดอยู่
น้ำลายแตก อ๋อ ฉันเผ็ดหลายเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วอะไรไม่กิน
เหรอ
เออ
มันเผ็ดกว่า มาม่าเกาหลี ไอ้พวกคูณสองคูณสามนะ เผ็ดกว่านั้น กินเข้าไป รสชาติแรกก็คือ หวาน เผ็ด ตามแล้วนำไปเลยบาดนี้ นำหวานไปเลยเผ็ด พอแล้ว บ๊ายบายแล้ว ไปกันเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ จ้า บ๊ายบาย